ชีวิต2 ปีที่ผ่านมาคือมีครบรสเลยค่ะ มีทั้ง happy เศร้าบ้างทุกข์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพวกเราก็ผ่านกันมาค่ะ
มีติวให้มีปรับการใช้ภาษาแล้วก็เพื่อนร่วมงานแบบคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยไควะกันแบบพูดคุยกัน
มันเหมือนทุกคนอยู่แล้วอยู่ที่เราว่าจะสู้หรือไม่สู้นะคะ
皆様大変お疲れ様でございました。東京ただいま中部国際空港に着陸いたしました。
อาชีวศึกษามหาสารคามนะคะ
本日は、大国からですね、日本パイオニアの方に来ていただきまして、誠にありがとうございます。
ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่ไพโอเนียค่ะ ตำแหน่งเป็น relief ค่ะ
ここのラインの説明をします。
มีแผนที่อยู่บนหน้าจอ อาจารย์เห็นไหมคะ แต่มันจะไกลนิดนึง เขาจะขึ้นมาว่าวันนี้ทำกี่งาน 500 ชิ้นก็แบบ จะทำนี้500 ตัว
แสดงว่าในเนี้ยก็จะมีคนไทยแล้วก็มีพี่เลี้ยงคนญี่ปุ่นช่วยดู
ใช่
อ๋อ
เขาแบบเอาใจใส่จิจูเซมากค่ะ แบบมีปัญหาอะไรพอเราปรึกษาปุ๊บเขาแก้ให้เลย
ได้เงินเดือนเท่าไหร่
160,000 เยนค่ะ
จ่ายค่าอะไรบ้าง
จ่ายค่ะก็จะมีค่าประกัน ค่าหอพัก ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส
รวมๆหนึ่งเสียไปเท่าไหร่เดือนนึง
รวมๆหนึ่งก็ประมาณ 40,000 เยนค่ะ ถ้าหักเอาหมดแล้ว
พอใช้ไหมที่เหลือ
พอใช้ค่ะ เหลือเก็บเยอะมาก
ส่วนเราก็มายึดติดใช้เวลาตรงนี้
ก็อันนี้คือหอพักของไพโอเนียนะคะ ที่พวกหนูพักกัน ทั้งตึกนี้ก็จะอยู่ทั้งหมด 21 คนนะคะ แต่ละคนก็จะมีห้องแยกไปในตัวค่ะ ห้องละคน
พวกเรายังคงเป็นห่วงเสมอ วันนี้ก็เลยมาเยี่ยมพวกเรา อยากให้พวกเราเล่าถึงการใช้ชีวิตที่นี่ความลำบาก ไม่ต้องเอาแค่ข้อดีนะ เอาข้อเสียด้วย
สำหรับหนูไม่เครียดค่ะ หนูเครียดเรื่องเดียวแค่เรื่องภาษาเพราะว่าหนูเป็นคนหัวช้าค่ะ แบบว่าจะจำอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้แล้วนอกนั้นหนูก็มีความสุขปกติดี
จะบอกว่าตอนเรียนอะบ่นตลอดนะ เมื่อไหร่จะได้บินเมื่อไหร่เมื่อไหร่พอมาถึงปุ๊บขอบคุณที่ได้เรียนนานขึ้นกลายเป็นว่าเรื่องภาษามันไม่ได้มาเป็นปัญหากับตอนเราทำงานความกดดันการเร่งการอะไรคือเหมือนเราได้ไปเจอเหมือนชีวิตโรงงานจริงๆมาก่อนแล้วมาเจอญี่ปุ่นมันก็เลยรู้สึกว่าเออญี่ปุ่นเบากว่านิดนึง
ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางโรงเรียนเซนเซเซมไป แล้วก็ทางฟูจิทางเพลเนียเองอย่างเงี้ยค่ะ มีติวให้มีปรับการใช้ภาษา แล้วก็เพื่อนร่วมงานแบบคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ว่างๆอย่างเช่นลาหยุดอย่างนี้ก็ช่วยไควะกันแบบพูดคุยกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยค่ะ
อืม
มันแบบมันภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะที่แบบเราเรียนมาหนัก แล้วเราได้ใช้จริงๆ ชีวิต2 ปีที่ผ่านมาคือมีครบรสเลยค่ะ มีทั้ง happy เศร้าบ้างทุกข์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็ผ่านกันมาค่ะ แต่ตอนนี้คือ happy มากๆค่ะ
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะแบบมันเหนื่อยทุกคนอยู่แล้วอยู่ที่เราว่าจะสู้หรือไม่สู้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบสู้ๆ เจอกันที่ญี่ปุ่นนะคะ
สถาบัน AIU เปิดรับนักเรียนใหม่ทุกวัน สมัครได้แล้ววันนี้ยังไม่ต้องชำระเงิน โอกาสมาถึงแล้ว คุณล่ะ พร้อมสร้างอนาคตแล้วหรือยัง